ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ข้อเข่าของคุณประพจน์เป็นยังไงครับ
เอ่อข้อเข่าของผมเนี่ยนะครับ เมื่อเมื่อก่อนนี้ผมก็ถือว่าค่อนข้างจะออกกำลังมากพอสมควรนะครับ
ครับ
เล่นฟุตบอลบ้าง วอลเลย์บอลบ้างนะครับ กระโดดขึ้นกระโดดลงอะไรเงี้ยฮะมันก็มีการกระแทกนะครับ
อืม
คงจะอายุมากขึ้นนะครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้เข่าของเรามันอาจจะเสื่อมนะฮะตามข้อตามเข่าเส้นเอ็นอะไรมันจะยืดมันจะยึด
อืม เคยเป็นเคยเจออุบัติเหตุกับหัวเข่าไหมฮะ
เออเคยโดนโดนเอ่อเข้าไปเล่นบอลเนี่ยแล้วก็โดนหัวเข่าของเพื่อนกระแทก
กระแทก อ่า
แล้วล้มลงทันทีนะฮะลุกขึ้นมานี่กรอบแกรบกรอบแกรบต้องรักษากันอยู่พักใหญ่นะครับต่อมาเนี่ยนะฮะพอเราเลิกเล่นกีฬานะฮะมันก็ปวดมากขึ้นละอย่างเช่นเวลาที่เรานั่งเนี่ยนะฮะถ้านั่งนั่งลักษณะยองๆอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
นานๆเนี่ยนะครับพอจะลุกนี่ต้องดันอย่างนี้เลยครับ
โอ้โอ้อ่าฮะอ่าฮะ
ดันดันตัวขึ้นแล้วก้นต้องโด่งกว่าจะลุกขึ้นนะครับ
อย่าว่าคุณประพจน์เลยฮะผมก็เป็นแล้วฮะ
ถ้าถ้า
ผมยังเป็นเลยฮะ
ครับถ้าไปนั่งส้วมแบบนั่งยองนะครับโอ้โหทีนี้แล้วก็ครับกว่าจะเราจะถ่ายเสร็จนี่ยิ่งนั่งนานยิ่งลุกยากเลย
เออ ครับ
ก็พยายามหายาแก้ปวดแก้อักเสบที่เขาเรียกว่ายาคลายกล้ามเนื้อเพราะเราประเภทไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าหาหมอสักเท่าไหร่
อืม
เมื่อสักเร็วๆนี้ไม่เกินสามเดือนเนี่ยนะครับอ้าวมีดรเสรีเอ๊ะ ก็คนดังแล้วเจอคุณต้นด้วย
อ่าฮะ
ออกรายการคู่กันก็เจอท่านดร
อ่าฮะ
กับคณะเนี่ยนะครับก็ที่ที่เขามีเบอร์
แล้วพอได้เริ่มทานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เลยเล่นไอ้สีแดงไอ้สีชมพูฮะ
สีชมพูอีก
เช้าสอง ก่อนนอนสองอีก
ประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
ดีขึ้น
ครับได้เลยครับคุกเข่าได้เลยสมัยก่อนนะ
กราบได้
คุกเข่า
โอ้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 เออเออ
เนี่ยนะครับ ปั๊บมันเหมือนกับมีเส้นเนี่ยนะต้องรีบอย่างนี้เลยครับ
รีบพับเพียบเลย
ครับต้องรีบพับเพียบฮะ
อันนี้ต้องผมต้องช่วยพยุงไหมฮะ
ก็ไม่ต้องครับ
โอ้โหแข็งแรงกว่าผมอีกนะเนี่ยแต่ทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่เป็นประจำ
<laughs> นะครับ ก็ทานครับ
ก็ถือว่าตอนนี้ร่างกายแข็งแรง
ครับแข็งแรงครับ
ปกติดีทุกอย่างนะ
ใช่